สวัสดีครับ
ผมโมครับอุรุพงษ์วงอารีราชครับ
ผมป๊อปครับบัณฑิตพันธุรัตน์ครับ
วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่ไหนป๊อป
หน้าตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้จะเป็นใครกับภารกิจ Chef Talent ของเรา
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เราอยู่กับพี่ฟองเบียร์นะครับ พี่ฟองเบียร์สวัสดีคร
ใช่ครับ
สวัสดีครับผั
บ
สวัสดีครับ
มสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามาทำอาหารนะครับ ให้พี่ฟองเบียร์กัน
ครับ
พี่ฟองเบียร์นี่เป็นนักแต่งเพลงนะครับ เบื้องหลังเพลงเพราะๆนะครับหลายเพลงเลย
ใช่ครับ
ครับ
Surf and Turf นะครับครีมซอสมัสมั่นจานนี้ครับผม
ใช่ครับ ในจานนี้ก็จะมีทุกอย่างที่พี่ฟองเบียร์ชอบนะครับโม
Surf and Turf นี่จะเสิร์ฟเนื้อนะครับ เนื้อนำเข้าเลยกับกุ้งนะครับ ผมราดด้วยซอสครีมมัสมั่นนะครับผม
น่าทานมากนั่งเล็งอยู่ตั้งนาน
อ่า <laughs>
ไม่รู้คอมเมนต์อะไรเลยครับจริง จริงๆแล้วพออาหารฝรั่งกับอาหารไทยมามารวมกันมันเข้าท่ามากนะครับแล้วก็เนื้อเลือกเนื้อมาดีเนื้อไม่เหนียวเลย
ครับผม
และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับที่นี่นะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เฮลท์แอนด์ Cuisine นะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ